พนักงานบริษัทเงินเดือน 12,000 บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำจบเลย ผ่อนค่างวด 5,000 ตลอดอายุสัญญา กับนี่เลย Honda City 1.5V คันนี้ปี 2018 มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคัน ล้อจะเป็นล้อเดิมนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งแม็กใหม่ยางใหม่เลือกลายมาได้เลยค่ะ จัดให้ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นเก๋งซีดาน 4 ประตูนะคะ มีครีบฉลามด้านบนให้ด้วยนะคะ สปอยเลอร์หลังให้เรียบร้อยค่ะ ติดตั้งให้เรียบร้อย และคันนี้มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้อีก 2 จุดนะคะ และด้านท้ายอย่างนี้ เก็บสัมภาระได้เยอะมาก อุปกรณ์ล้ออะไหล่แม่แรงครบนะคะคันนี้ ภายในตัวรถเป็นโทนสีดำนะคะ คันนี้ดูสะอาดตามากข้างในกว้างขวางน่าใช้งานสุดๆ ออปชั่นด้านในจัดให้เต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอ แอร์ปรับออโต้ เกียร์ออโต้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ และคันนี้นะคะเป็นปุ่ม push start นะคะ ออปชั่นจัดเต็มแน่นมากค่ะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาค่ะน็อตเม็ดอาร์คไม่ขยับเลยนะคะ จองเลยค่ะ 199 บาทเท่านั้น ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนกับสลิปเงินเดือนล่าสุดเท่านั้นค่ะ ออกง่ายอนุมัติไวภายใน 30 นาทีนั่งรอรับรถกลับบ้านได้เลยภายในวัน สนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือโทร 092-447-888 และ 092-954-8016 แอดไลน์เพิ่มเพื่อนพี่มนต์ได้เลยค่ะ